สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้โตโต้นั่งอยู่กับผลไม้เด้อค่ะ ไปตลาดมาเมื่อกี้นะคะ ผลไม้ที่สำหรับกินตอนกลางวันส่วนมากก็กินผลไม้นี่แหละจ้า ลูกพลับก็มีนะคะ ได้กล้วยได้ส้ม ที่แน่ๆก็คือที่จะกินก็คือองุ่นนี่ค่ะ มากินผลไม้นำกันค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงกลางวันส่วนมากก็จะกินประมาณนี้เด้อค่ะ ส่วนมากก็กินแค่ผลไม้กินอาหารว่างค่ะ บางครั้งก็มีซาลาเปาหรือว่ามีไอ้ พวกขนมไอ้ปัง กรอบๆขนมปังเนยอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ ที่โตโต้กินส่วนมากตอนกลางวันหรือว่าโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตกับผลไม้ค่ะ ตอนนี้ก็โชคดีหน่อยนึงนะคะ ว่าทางไอ้ฮอลแลนด์ทางเนเธอร์แลนด์ยังไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะ รอฟังนายกประกาศวันต่อวันไปเรื่อยๆ และวันนี้เขาจะมีประกาศออกมาอีกทีหนึ่งตอนเย็นค่ะ เราก็รอฟังข่าวและ รอฟังเรื่องราวว่าบ้านเมืองเขาจะไปในทิศทางไหนเกี่ยวกับโคโรนากับโควิดนะคะ แต่ทางเยอรมนีเขาก็ล็อกดาวน์ไปแล้วเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ทางไอ้ หลากหลายประเทศโซนยุโรปตอนนี้ก็ต่อสู้กับโรคระบาดโรคโควิดกันเยอะแยะเลยเด้อค่ะ บางประเทศเขาก็ล็อกดาวน์ไปแล้วค่ะ ให้ออกจากบ้านได้ไม่เกิน1กิโลเมตร และก็ออกจากบ้านได้ไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะ เพราะเขากระจายทหารตำรวจตามถนนหนทางตรวจคนจะไปจะมา ใครจะไปไหนมีเหตุจำเป็นไม่มีเหตุจำเป็นค่ะ พวกที่งานจำเป็นเกี่ยวกับการรักษาคนหมอพยาบาลตำรวจทหารพวก ที่จำเป็นจริงๆ หรือว่างานโรงงานก็โรงงานที่ทำพวกอาหารจริงๆ ที่จะได้ไปทำนะคะ ช่วงถ้าล็อกดาวน์จริงๆนะคะ เราก็ฟังประกาศ เย็นนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆด้วยจ้า เรื่องโควิดโคโรนานะคะ เมื่อโรคระบาดมันมาแล้วเราก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับมัน แล้วก็ระวังเท่าที่ระวังได้นะคะพี่น้องคะ วันนี้เราไม่เป็น พรุ่งนี้เราก็ไม่ได้รับรองว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็น แต่เราก็ระวังเท่าที่ทำได้ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆเราไปนู่นไปนี่จะให้เรา ขังตัวเองอยู่ในบ้านทั้งวี่ทั้งวันมันก็ยากค่ะถ้าเขายังไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะแต่ถ้าล็อกดาวน์ไปแล้วก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำตามกฎ เกณฑ์ตามระเบียบของเขาค่ะ แต่ได้ยินว่าฮอลแลนด์ ตอนนี้ถ้าจะเดินจะเหินตามถนนหนทางห้ามเกินแต่ก่อนเขาเดินกันได้4คนค่ะ แต่ตอนนี้เขาเดินกันแค่2คนเท่านั้นนะคะแล้วก็รักษาระยะห่างถ้าไม่ใช่ผัวเมียกันก็ รักษาระยะห่างค่ะ ทางบ้านเราก็ดีหน่อยนะคะทางเมืองไทยก็ถือว่าดีแล้วค่ะทาง ยุโรปหลายๆประเทศเขาก็ชื่นชมทางเมืองไทยการรักษาการป้องกันเกี่ยวกับโรคโควิด แค่รัฐบาลขอความร่วมมือคนบ้านเราเขาก็กลัวเขาก็ทำตามทุกอย่างนะคะแต่ทางเมืองนอกนะ คำว่าสิทธิเสรีภาพของคนนี่มันสำคัญค่ะ จะบังคับตัวนู้นตัวนี้มันก็ยากค่ะทางเมืองฝรั่งมันก็ถือว่ายากตรงนี้เหมือนกันค่ะเพราะเขาเอา เศรษฐกิจควบคู่กับชีวิตคนไปด้วยตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะ อย่างว่าล่ะค่ะบ้านเราก็ ชีวิตคนก็สำคัญแต่ตอนนี้เศรษฐกิจก็ว่ากันไปนะคะเป็นแบบไหนก็ เห็นเห็นกันอยู่เนาะจ้าเนาะบ่ได้ว่ากันค่ะสะดวกทางใดก็เฮ็ดแบบนั้นประเทศไหนมาตรการแบบไหนเราก็ฟังเขามาอยู่เมืองเขาบ้านเขาเราก็มาฟังกฎระเบียบของบ้านเขาเราก็ทำตามอย่างเคร่งครัดแล้วกันเนาะ ผิดขึ้นมาผิดกฎหมายทางเมืองนอกก็ จับทันทีก็ถือว่าร้ายแรงค่ะแล้วมันก็มีผลต่อพาสปอร์ตหรือการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทางเมืองนอก แต่สำหรับช่วงคนที่มาใหม่ๆก็คงจะรู้ดีเพราะว่ามันต้องเรียนค่ะเรียนภาษาเรียนกฎระเบียบเรียนกฎหมายบ้านเมืองเขาก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาทางบ้านเมืองเขาบ้านเมืองเขาเป็น ประเทศที่พัฒนาประเทศที่เจริญ เราก็ต้อง เรามาจากประเทศเราเราก็ต้องมา active กับเขามากระโดดไปกับเขาให้ได้ค่ะเตรียมตัวเตรียมใจไปกับเขา แล้ววันหลังไอ้โตโต้จะคุยเรื่องการที่ช่วงโตโต้มาอยู่ใหม่ๆว่าทำอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างทำไมได้มาอยู่เมืองนอกคิดยังไงได้มาอยู่ฮอลแลนด์ตัดสินใจดีหรือเปล่าเป็นแบบไหนการคบกับฝรั่งเป็นยังไงวันหลังโตโต้จะมาคุยให้ฟังยาวๆเหมือนกันเด้อจ้าทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาเด้อค่ะเห็นข่าวไหมคะ เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายแบบเมืองนู้นเมืองนี้ ไหนจะเขาต่อสู้ ปกป้องตัวเองกับโรคโควิด แล้วก็ยังมาต้องมาต่อสู้กับพวกก่อการร้ายต้องมาหลบมาซ่อนมาหลีกมาเลี่ยงกัน ก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะคะเมื่อคืนวานก็ ฆ่ากันตายที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ ได้ยินว่าเจ็บหรือตายกันไปไม่ใช่ 3-4 คนนู้นเหรอคะ แล้วก่อนหน้านั้น 2-3 วันก่อนนู้นก็เมืองนิสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ช่วงที่โตโต้มาอยู่ฮอลแลนด์ใหม่ๆเด้อจ้าสิเว้าสู่ฟังนิดนึงค่ะ ปีที่โตโต้มาชนกันกับตอนที่ ประเทศแถบอาหรับตะวันออกเขาเรียกประเทศตะวันออกกลางหรือเปล่าคะ กำลังเกิดปัญหาพอดีช่วงมีสงครามมีอะไรของประเทศซีเรียประเทศโซนทางนั้นนะคะเขาก็อพยพมาปีเดียวกับที่โตโต้มานะคะ แต่โตโต้ก็พูดกับแฟนอยู่ว่ายุโรปก็เลี้ยงเขาเยอะมากนี่คือความเห็นส่วนตัวของโตโต้นะคะเลี้ยงเขาไว้เยอะมากค่ะโอบอุ้มเขาให้เขาให้ที่อยู่ที่กินให้อะไรมีแต่ห่วงเขา สารพัดทั้งให้เขาเรียนทั้งอะไรเขา แต่เขามาอยู่นี่บางคนเขาก็ไม่ได้ active นะคะเขาไม่ได้ว่าฉันมาอยู่ประเทศเขาจะ เคร่งครัดทำตามกฎระเบียบของประเทศเขาเขาไม่ได้กระตือรือร้นเหมือนเรานะเรามาอยู่แบบถูกต้องแล้วก็มาตามแฟน ทุกสิ่งทุกอย่างเราถูกต้องหมดมันแต่รัฐบาลก็มาไล่เอากับเราทุกอย่างนะคะภาษีนู่นภาษีนี่ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนเราได้จ่ายหมด แต่พวกที่ลี้ภัยที่มาหลบที่เขาโอบเขาอุ้มบ้านฟรีหาข้าวหาน้ำให้กินฟรีเรียนก็ ว่าจะเสียเงิน ว่าจะ เก็บเงินคืนไม่รู้จะเก็บได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะดีไม่ดีก็อาจจะฟรีค่ะ โตโต้พูดกับแฟนโตโต้ตลอดนะคะพวกเธอโอบอุ้มเอาเขาเยอะๆเข้าเถอะพวกแขกพวกอิสลามพวก อาหรับแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามหมดทุกคนแล้วก็เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วก็ ยุโรปนะในมุมมองของโตโต้มุมมองของโตโต้ว่าเลี้ยงพวกนี้ก็เหมือนเลี้ยงงูเห่า จะแว้งกลับมากัดเรา หรือจะมาทำร้ายเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่แหละค่ะกำลังค่ะโชคดีว่าโตโต้มันก็ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงแต่มันก็เป็นเมืองใหญ่ภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ติดกับเยอรมนีค่ะถ้าพวกโซนเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็ต้องระวังค่ะไหนจะระวังโคโรนาโควิดไหนจะต้องมาเฝ้าระวังพวกก่อการร้ายอีกนะคะตอนนี้ค่ะ น่าเบื่อหน่านายนะคะพี่น้องค่ะ เหมือนเช่าหน้าเลี้ยงงูเห่าล่ะค่ะ มันก็คอยจะจ้องเข้ามา เหมือนมาซึมซับมาอยากจะสร้างไอ้นู่นมาอยากจะทำไอ้นี่เหมือนบ้านตัวเองค่ะ ถ้าไม่พอใจอยู่บ้านเขาทำไมไม่กลับไปประเทศตัวเอง โตโต้ก็จะพูดประมาณนี้ส่วนมากนะคะก็จะว่าคุยกับเพื่อนที่เบลเยียม เพื่อนหลากหลายประเทศสวีเดนเวลาโทรคุยกันก็จะพูดประมาณนี้ หลากหลายประเทศก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เวลาจะให้ขอความร่วมมือทำนู่นทำนี่ให้เรียนรู้กับ ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอะไรต่างๆของฮอลแลนด์มันยากมากมันเปลี่ยนแปลงยากมากพวกนี้ไม่เหมือนเราคนเอเชียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ เวียดนาม ไทยหรือพวกนี้ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเราพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเราไปอยู่จุดไหนเราก็จะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนไปกับเขาขอให้เป็นสิ่งที่ดีที่มันเจริญขึ้นกับชีวิตเราค่ะ แต่พวกแขกนี่ไม่ค่ะไม่เหมือนเราเลยนะคะทุกคน ถ้าพูดแล้วมันก็มันประมาณนี้เด้อจ้าทุกคนค่ะ ไม่รู้จะว่าไงดีเนาะแต่เราก็ระวังเท่าที่เราระวังได้เวลาเดินมาเหิน ช่วงไหนคนเยอะๆช่วงไหนแออัดเราก็หลบก็เลี่ยงเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะจะ ระวังโควิดนะจะระวัง การก่อการร้ายด้วยจ้ะตอนนี้นะคะ แล้วก็ลุ้นไปกับประเทศเราด้วยเมื่อไหร่จะเปิดประเทศเมื่อไหร่จะสนามบินจะเปิดไม่รู้ยังไงเห็นผู้หญิงไทยหลายคนไม่ได้ว่ากันนะครับก็ดีใจโอ้ฉันได้แล้วไอ้สถานทูตอนุญาตให้ฉันบินกลับเมืองไทยอย่างนั้น โตโต้ยังมองไม่ออกแล้วเขาบินตรงไหนแล้ววันหนึ่งเครื่องบินมันบินหรือเปล่า แล้วถ้ามีแค่10กว่าคน20คนเครื่องบินทั้งลำเขาจะบินให้ไหมหรือว่าจะไปขึ้นเครื่องตรงไหนต่อตรงไหนการ ที่แน่นอนที่แน่ชัดมันไม่มีนะคะ สำหรับโตโต้ว่านะแต่ถ้าคนไหนได้เดินเรื่องได้กลับประเทศเร็วๆไว้นี้คือคนที่ยังไม่ได้กลับปีนี้ก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้กลับไปประเทศเจ้าของได้ไปเยี่ยม เยียนบ้านเกิดพ่อแม่พี่น้องนะคะก็ดีใจนำแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือโตโต้เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ที่ผ่านมาปกติโตโต้ก็จะไป ช่วงกลางเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ทุกปีแต่ปีนี้ก็ไปมาแล้วหัวเลี้ยวหัวต่อกับโคโรนาพอดีโตโต้กลับมาอาทิตย์2อาทิตย์โคโรนาก็ เขาก็เริ่มล็อกประเทศล็อกนู่นล็อกนี่โคโรนาก็ลงทางยุโรปพอดีพอดีกับพี่น้องค่ะ วันหลังก็คุยกันอีกเด้อจ้าวันนี้มาอัปเดตเรื่องโคโรนากับเรื่องคุยเรื่องพวกก่อการร้ายนิดนึงนะค่ะโตโต้เห็นข่าวโตโต้กับศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องค่ะ จักเสียจังไดดีนะคะ พวกแขกนี่จักเสียจังไดดีหรือว่าโตโต้สิจับมาเป็นแฟนเหมือนทุกคนมาจับมาเป็นผัวหมดทุกคนดีมั้งคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าโตโต้กินผลไม้กินอหย่างก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่รอแป๊บหนึ่งเด้อจ้ากลับไปหาทุกคนแน่นอนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะอย่าเบื่อกันนะบ๊ายบาย